สบายดีพ่อแม่พี่น้องเลยเอฟซีทุกๆคนเนาะมาพบมาพ่อก,กับซาล่าสินเก่าสินเคยสบายดีแพนด้าเมื่อนี้ยเขามาแมยู่เจวัดแ่เวะเามาอยู่เจวัดแม่สาวเตียงฮากันมาพ่อฮา,ากับจัดคล้องให้แพนด้าอันนี้คือห่านแพนดา้าไม้เท่าเอ้ย เอาเขาออกมาตวดควงมได้ลูกคือบอเพียงกันอย่าหลดเขาเอาออกมานี่แล uh> uh um> uh uh ้วงมันสิงูบดายเอาเพียงกันนี่กับวนี้องโอ้ยเป็นตะต๊กเบิดแท้ สิสิไปตีบ no <laughs> ้านบ่ไปตีบ้านร่อวไาเขาคือเรกคือคืออยากู้ยานแนมันจะไจัดไปกำลังขมุกขมุยแต่เขายังยังท่านเลยเลี้วเถื่อได้พี่น้องเลยเอากระตั้งกตังหนา เจก้าเล่ากำลังหาถีลงพี่น้องเมนเมนยังบมได้ถีเพื่อนโตโลนัทันมาเอเอ็งสิบถาที่ตามโตมาแล้วมาจีบเียนะฮะนี่ถายที่ตามเบิ่งเจกะเล่าสิไปเสิญอาหารพี่น้อง เต็งกับบได้เคยบึงมอลมเลืองแยกเสืออไรนี่ลองมึงเป็นยังไม่ยังไนะไม่ค่จะเหม็นมาค้าไว้น่อท่านสมายเลยมือกันสั่งเขาสี่ห้องว่ามือถือ เห็นยังลแล้วบัดนี้ ก่อนต้นนจะได้สืสก่อนเนาะเออเกี่ยวกเพราะว่าเอาที่ทังการได้เนาะตัวที่นองเ้องกัทั้งมีเออใจสว่าทเดียวอ่าปนุ้นอนกุศลีเยเนองมปิุใจเออต่อเ่องต่อรกันเออครับเก็บแต่มาเป็นไจะมานตม ขอเอ่อขับจะก่อนเนาะได้หมหาเสา้อผ้าะรนั้นน่ะอาซูบิธีเด้อมอนิเ้อร์เดินไหเข้ามีปะกันเนาะมียังไงฟังน้องกันนะอาตรงไหนเพื่นไมพ์หันมาซูบิที่เลยนี่เลยเนาะอยู่ทางหลังคานารีเพื่อนนางเดินนะไปทางหลังไปงอนะพี่เนาะอ่ออาจอบมือซูบิ่นั่นเป็นรลยะไอเ่เนาะเเป็นบาท ขอบใจเดอเอ้อทั้งจะภาพไงนอกคือมีประกอบส่วนาในการก่อสร้างสละสับสละประตูชิงของมาประกอบ <Okay. S 3> ส่วน,น,นทัน้งเสื้อทางทารติดกุศลในทุนทองมี41ต่อไปจริมแล้ว31ตัวข้าในเพิ่มไปแล้วา3 คือบ e ้านมาดูแลจาังใให้ทดสอบต่อไปทีนครบเนาะจการที่ว่าพิธีท่างการพรน้จาลังเชี่ยวากึ้นแล้าก่น้ลงกำลังเชี่ยวค่ะึ้นแล้วกำลงเอาพากืนเน้

จากโซาขึ้นไปเลยพี่น้องแลอยู่นาเทียนเนอแจ้งีล้สเลยอยต้องีนเลยต้องเียเลเลยต้องเีเี่เไม่เีย้อมกนี่แนเนี่ยสุยอมา่อบเลยตอนนี้ตอนนี้พีเรากลัง กำลังย่องผู้เบาย่องย่ซ่องเมนพุทธลก่กำลังยองผู้เบาม้นเรื่องนี่นี่พี่น้องไงก้าเลยวามเือเระกำลังเบิ่งววะย่องเบิ่งว่าผู้ได้ควันใจเบตาวกับมีควันใจป่าโอ้พนมีพนมีควันใจได้พี่น้องไ สาวเจิดอยู่เด้สาวเจิดอยู่ไเ้สาวเจิอเราเป็นคนขับรถผลตแปลว่าผนตีตามตลอดได้หน่เม็นปนไปคูงานเลยเจ้าน่าไปคูงานไปคูงานมอลำเลือกไปาไปเห็นเห็นเขาเป็นการบูราอือ นั <f dragging> ่น <sympath> ผ <is> ู <jack> ้บ่าวตัวนี้มาขายมาชื่อเลยผู้บ่าวนี่มาขายมาชื่อเออ่อมแต่ผู้บ่าวมอลาเรื่องไร้ม่ฮัลโหลฮัลโหลแหละไปเทสเสียงเลย้เไปไปไปสิสิพาไปนี่สิพาไปหรือไปสิพาไปวะนหนไปสิพาไปาไปนีไปเมิงมอสลามไปถ่ายมอสลามว้าวนักกีฬาอันนี้เนาะ ไปได้เอาสิไปลุยผู้บ่าวผู้บ่าวหมอลำเรืองเนาะพี่น้องไปบุกไปบุกเท้าผู้บ่าวมอลำเรนะืองพี่นอ้องเอ๊ะฮากับบุกเคยมากเสอยหรอแต่เฮากับสิพาพี่น้องไปบึงผู้บ่าวมอลำเรืองผู้บ่าวมอลำตัวขวัญใจแม่เท่าที่ยังเนาะพี่นอ้องเอาสิมาปุ๊บมาเป็นไตจอดใส่แค่น,นีย ไปเด้อไปแมงกูป่ามอลเลืยจ้องขงมาครบสูตรเมนหม้อมือนี่ไอ้แปลว่าเข้ามามือเลียงเข้ากันสิในเห็นหมอลำเล่องแบบของเหาวเต็มสูตแบบนี้ไมเคยมาจะคือมีแต่เห็นอยู่ไทยนะเต็มสูตรเต็มสูตรนิดละที่วันที่แปดอยู่ทีไหนเ็มือนบรรดาดานนะพานเ่านี่บอก

ถ้าเต็มวงจริงๆนี่เสียราคาแพงห่เโอ้โยแพ,ดพงดอกประมาณหกหมื่นกว่าประมาณนี้เนาะก็ซื้อไว้ถือว่ายังโมแพงสำทังฝั่งนั้นเด้ถ้าว่าฝั่งนั้นเต็มนี่เขาระดับแสนสองแสนรอวแพงกว่าหันกระเมนถ้าววงได้ดังโดย ไปอกกำลังอกเขายังตลมาคนน่มาตกนาะสาน้อยตกน้ำใสในเออควนใจเออสีสาวแดนใต้มอกจากไปอบกันเป็นบลับิทำขึ้นมาแรกนี่นะอยสิเดกันเดพ่น้อกเดออดาหรับหน่วยลครรับ็ดีทงาชุมเสียงก thành nội ngành cả bắp bún, ao sơ chế vô bao giờ ai, ai ngoài đây này, chắc งานหยดยอดโซฟาเบิ้งเบิ้งพระเอกห้องก็ได้มีแต่ผู้งามๆอยู่เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาต่างว่าเนี่ยเป็นกับอย่างมาเบิ้งเนาะพี่น้องกับบุกเคยเห็นคือคือเดียวกันกับสาวลาวเนี่ยสาวลาวกับบุกเคยเห็นจากเตือนเนาะสาวลาวกับอย่างมาเบิ้งคือกันเคยเคยไปเบิ้งแต่มวลำเลื่องฟังไทยเนาะแต่ว่าเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสที่ได้มาเบิ้งจ้างมากันเนาะเป็นมาเบื้องโดยแม่น ขึ้เจ้ายังเมื่อยอยู่เพราะว่าลำลำมาแต่ปักเซ่พี่น้องพี่น้องกะเฮากับโบก้าไป็นรบกวนเพิ่นไหลเพราะว่าเพิ่นหางกะมาแต่ปักเซ่เพิ่นลำเพิ่นลำอยู่ปักเซ่เพิ่นมาเพิ่นก็เมื่อยจะเล่ากันเลยโบก้าไป็นรบกวนเพิ่นให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเพราะว่ามือแรงเพิ่นก็ขึ้นห่านเนาะ นนสบายดีเด้อ น,นี่ยังมาบวเต็มยังบวเต็มขนาดบบบันไดขวามาเต็มขนา,านดาาาน,านั่นจะเป็นเศร้ากว่าคนคือสิอยู่บ้านด่าน,นาพานวันที่วันที่หกวัน,นพภะก็บ้านด่าน,นาพานเนาะวันที่หกแล้วก็วันที่แปดเ่านว่ะโลซุมโลตดตามเด้อ มอลุมเหลืองก็มาขายนำต่อเนาะพี่เนาะไผ่โอ้ทิมงามเบาไก่บ่มาจากใส่ไมาจากบักซองโอ้โดยทิมงามเบาไก่เนาะพี่น้องผู้เบาเมืองสองคอนมีซองบ่ เบาสวยเสืแนพี่น้องบสวยเสแนวเป็นโตอย่างโตไทยโอ้โตไทยติดตามร้โดยฝากกดติตามเผ้นี้เด้อพี่น้องโดยสาวเล่าสาวเล่าคนนมุงจะได้กระฝากให้พี่น้องอิบสีสาวเล่าคนน้ำมุงติดตามช่องยูทูบบาสวยได้พี่น้องโดยคุณอันเด้มีสื่อส่องมั้ เออโดยโอ้โดยโอ้บ่าวซอยบ่าวซวยบ่าวซวยเ้อแนวเนาะโดยโดยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มได้พี่น้องเด้อพี่ว่าสิมาเบิ่งไปเองในคนใจบัดบ่มีซ้ำคนละวงคนละวงเฮ็ดจังได๋ดี เสียใจอยู่บ่แต่ว่เข้าเจ้าวะมาเต็มวงอยู่ไดอก็มีมีพระเอกรอรออยู่ได้ไปเบิ่งสํารวจเบิ่งเลยค่ะข้าเจ้านอนกันเลยบอก้าไปบอก้าไปสัมภาณ์วเปล่าก็มีอยู่นอนกองคุบคืนอยู่ในหานะเจวิมอนอยู่จนอนมีผูวเล่าโอ๊ยห้ามห้องพี่พี่หามห้องแต่งองค์ส่งเขื่อนึ้นรอปิ๊บแบบนี้เลยแมน เสาเสาหน่อยอียังเกาะเราแผ่บางไหนเสาหน่อยที่น้ำใสเดี๋ยวรลซุ่มเนาะพี่น้องเอากรบเปเคยคือกันเคยเคยเบิ่งแต่มอลำเหลืองอยู่ไทยบุเคยเบิ่งมอลำเหลืองอยู่ลาวจักเถื่อไหมมื่อนี้แหละสีผ้าพี่น้องไปเบิ่งอันบ่อยเพิ่นมากฮอดเนาะบ่ทราะถ้าในรงโลดิ่งเอฟซีบ่ดึงน่ะเดี๋ยวนี่มันมันรูมลูกน้อยละกามันยังบ่อยากลงเวทีกันดึง สิไปตีบ้านหมอไปตีบ้านหรูอะไาเอาคือเอาคือคืออย่ากูบูยูเล่าถ้ามันน่มาจะเซนไหมบึงจัดไป ยังยังมายังมายังมาเฮอ้่าปนครคืออยู่เด้บายบายไดีบอยบาย น่ะทีมตีบานหมอคลิปนี้ซาลากระสีดแดงพระจ่าพี่น้องวิเพียงเท่าน,นี้แล้วนเนาะ้องผาพลอยกุศลเซ่กุศลตาไขา่ให้ซาลาเป็นนามงเนี่ยเด้อพี่น้องเหมือนนี้ก็บฝอขาสาวคลายกับเริ่มทะยอยทะยอยกันมาหลายหลายซาลาหนึ่งบริเป็นหลอดทางใดพี่น้องอยู่ในหานเนี่ยสาลากับมาคลายน้ำปัน่น นี่ก็คืออาหารของซาลาเนาะมีมีปั่นมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำเด้อพี่น้องแล้วก็ขายเป็นถุงน้ำเนาะแล้วก็มีสินกับกางเกงน้ำเนาะคิมนี่ก็ได้น้ำราพัสจากเลยเด้อฝากเลยกดแซ่เนี่เด้อพี่น้อง ดูขอบใจหลายๆเนาะบ้านใดเกาะบ้านเวิร์นคูนโอ้บ้านเมืองคูนบ้านหญ้าข่อยเด้่ยข่อยกับลูกปู่เล่าเออลูกปู่ใหญ่เล่าปู่ใหญ่เน่าเนี่ยลูกปู่ใหญ่กองหญ้าข่อยกับอยู่บ้านเมืองคูนใช่บ้านนี้เนาะเลย้อนถกแรก <laughs> lan ráo hiện này nó ồn lái mẹ khá à mày mẹ khá à mày đôi <laughs> đôi đôi ô ngăn phần này thu hoạch đôi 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 โดยมันม <dı DANIEL> ือบุญอยังสิไปแหวเด้อจังสิตได้กินชีนโดยอยู่ดีมีแห้งเนาะโดยเจนอาตลีเนาะโดยโดยโอ้โดยโดยอ่าอย่าลืมฝากไปกดไลกุเซ่ผืนเนเด้อพี่น้อง